สวัสดีค่ะ นิตนวดหน้าค่ะ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งดราม่านะคะ เพราะการยกกล้ามเนื้อหน้า นิดกับลูกทำเป็นประจำนะคะ อ่า โดยรวมแล้วถ้าน้องเกดจะหน้าบานหน้าตก
ลูกสาวคนนี้เหรอที่ว่าลูกสองคน
นะคะจะก็ต้องขอให้แม่ยกให้หน่อย
จ้ะ
เผอิญจะไปงานค่ะนะคะก็เลยอยากสวยค่ะ
เออไม่รู้ไม่เป็นไร
ให้แม่ช่วยก็จัดให้เลยค่ะนะคะ
ร้อนไม่ค่อยอยากเอาใช่ไหม
การยกกล้ามเนื้อหน้า อ่า ความตกความคล้อยค่ะ ความไม่เข้ารูป อ่า ไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นเซตใหญ่ค่ะนะคะ ถ้าน้องหน้าอยู่ปกติแล้วนะคะ อ่า ถ้าจะต้องการให้มันกระชับก็แค่โกยกัน อ่า ไม่กี่เซตก็เข้าที่แล้วค่ะนะคะ อ่า น้องจะตกไม่มากค่ะ เพราะว่า สองสาม เดือนก็จะโกยให้กันครั้งหนึ่งนะคะ โกยกล้ามเนื้อก็ประมาณว่านวดกล้ามเนื้อ อ่า ทั้งตัวนั่นแหละค่ะนะคะ แต่นี้เราจะเน้นที่ใบหน้าค่ะ คือการ อ่า โกยกล้ามเนื้อใบหน้าให้เข้ารูปค่ะ ให้ V shape แล้วก็ อ่า กระตุ้นคอลลาเจนสเต็มเซลล์ใต้ผิว ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะนะคะ การลูดไขมันนะคะ อ่า ลูดเบาๆค่ะ ไม่ใช่หนักมากมาย คอนนิดเป็นคนอ้วนไงคะ แขนนิดจะมีเนื้อเยอะ เพราะฉะนั้น อ่า บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาอย่าง อ่า อ่า แรงเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้ว ถ้าคนที่มีไขมันที่แขนมี อ่า ความอ้วนนะคะ ของตัว อ่า แขนก็จะทำให้ อ่า คุณลูกค้าที่โดนนิด อ่า ยกกล้ามเนื้อก็จะไม่รู้สึกเจ็บอะไรมากมาย เพียงแต่รู้ว่าตึงๆค่ะนะคะ พอยกเสร็จแล้วหน้าน้องก็จะกระชับ V shape นะคะ เห็นได้ชัดว่าเข้ารูปค่ะ พอแม่ยกให้แล้วนะคะ คราวนี้น้องเกดต้องยกให้แม่บ้าง เป็นบางวันที่แม่ไม่มั่นใจว่าหน้าตัวเองจะเข้ารูปนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาแรงๆค่ะว่า อ่า ความร่องของแม่ชัดแจ๋วเลย ก็นี่แหละค่ะ ให้น้องเกดจัดการให้นะคะ อ่า ความร่องนะคะ มันไม่ได้ยากค่ะนะคะ ถ้าโกยขึ้น เพราะช่วงหลังๆนี้งานนี้ค่อนข้างเยอะ ทำให้ อ่า น้องเกดไม่มีเวลาได้โกยให้แม่ ก็โกยเสร็จแล้วก็จะกระชับ
อุ้ย
อ่ะนะคะ เพราะว่า
ใช่มันตกไงนานแล้วน้องไม่ได้ทำให้เลยไง
นิดรู้เทคนิคการดูแลตัวเองนะคะ
ตก
อ่า โกยแค่ เอ่อ เก้าสเต็ปก็เข้าที่แล้วค่ะ